สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกษลาวและพงษ์ชื่อเล่นชื่อน้องเอแคค่ะ หนูอยู่โรงเรียนอนุบาลอุบลรัตน์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามวันนี้นะคะ หนูก็จะมาอ่านคำพื้นฐานภาษาไทยป สาม กันนะคะ ใครอยากฟังแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ต้นแค ต้นชงโค ต้นชะอม ต้นตะไคร้ ต้นแตงโม ต้นทับทิม ต้นเทียน ต้นนุ่น ต้นบานชื่น ต้นเฟื่องฟ้า ต้นบานไม่รู้โรย ต้นมะกอก ต้นมัน ต้นลางสาด ต้นว่าน ต้น สะแก ต้นสะตอ ต้นสัก ต้นอ้อย ต่อรอง ต่อสู้ ตักเตือน ตัวผู้ ตาราง ตารางสอน ตายโหง ติดตาม ตีลังกา ตุ้มหู เต้นรำ เตียงนอน แตกต่าง สำหรับวันนี้ก็พอกันแค่นี้แหละค่ะ ใครอยากให้เรามาอ่านคำพื้นฐานอีกก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย